ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ
คือดำ
กับแม่ปอนะคะ วันนี้ก็จะมา
หาทุเรียน
พอดี สั่งทุเรียนมานะทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้องหน่วยใหญ่แห้งพี่น้องหน่วยใหญ่แห้ง ลูกใหญ่มากพี่น้องลูกใหญ่อันนี้ลูกเล็ก อันนี้ลูกเล็กนะคะ เดี๋ยว มันหนักเว้ย อันนี้5กิโลพี่น้อง 5.1 กิโลนะคะที่สั่งโอ้ยลูกใหญ่มาก ไม่รู้พี่น้องพูดแบบใหญ่นะคะ พูใหญ่มากแล้วก็ อีกลูกหนึ่งก็7.2 กิโล พี่น้อง อันนี้ก็ลูกใหญ่มากนะคะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สั่งนะคะตัวนี้ก็ส่งมาพร้อมกันนะคะ วันนี้ก็จะมาแกะทุเรียนนะคะ เพราะว่ามันพอดีกินแล้วนะคะ วันนี้ก็จะ มี ผู้ช่วยนะคะ ก็คือพ่อบีทนะคะพ่อบีทกำลังไปเอาอุปกรณ์มาให้นะคะ แล้วปอก็จะปอกทุเรียนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามา ปอกทุเรียนกันเลยค่ะ ดูให้งามมากพ่อ
ใช่
มันลูกใหญ่มากเลยนะต้อง
ดูถูกกัน
เวลาไปบ้านทางก็ไปปอกให้คุณพ่อคุณแม่กินประจำนะครับว่า
1 2 3 4 5
1 2 3 4 5ก็นี่ก็นับ1
เริ่มเป็นกลาง
2 3 4 5
เราเล่นปูนะครับ พอแล้ว
เจอแล้ว
ก็สามเลย
ลูกใหญ่ก็แบบ
หมดได้หนึ่ง
บอกยาก
แต่ว่าหนาเนาะพวกเขา
ใครที่แบบไม่ชอบกินทุเรียนนะคะก็จะกินทุเรียนภูเขาไฟได้เพราะกินมันไม่แรงก็ กินทุเรียน
5 กิโลอันนี้5 กิโล
5.1 กิโล
นี่เรามีกำลังใจด้วยโอ้ย กำลังใจคอยดู คอยออกเรียน
ตัด
เดี๋ยวเรามีมามันมีแบบขึ้นมา
ทำร้าน
อะไร
ลูกใหญ่มากค่ะ แม่ปอชอบกินทุเรียนภูเขาไฟหมอนทองก็ชอบนะ
ก็เป็นทุเรียน
ใช่แล้วค่ะ
ทุเรียนเริ่มกินเลย
ทุเรียนติดดีก็ไปทอดใช่ไหม
เอาไปทำส้มตำ ก็เลยก็ทำ
ว้า
ว้าวอุ้ย
ว อุ้ย อืม
อุ้ยหวานมากเลย
อร่อยมากเลยอ่ะ
มันแบบพอดีกินนะ
อืม ไม่เดี๋ยวทำให้
อืม อันนี้ต้องรีบผ่าแล้ว
อืม
เดี๋ยว นิดเดียวเอง
อ่ะพอ
เนี่ยฮะสีมัน หวานมาก
หวานมากเลยอ่ะ
มันจะไม่ขมเนาะ
ไม่ขมเลย
เพราะ ว่าเวลาภูเขาไฟถ้ามันสุกแล้วมันจะไม่แบบมันจะไม่ขมเหมือนหมอนทองเนาะ
แล้วกลิ่นมันไม่แรงอ่ะ
โอ้โหยั่วมากยั่วมาก
ค่ะ อ่ะ อุ้ยพ่อหนามันโดนเอาเป่าให้หน่อย อุ้ยพูดถึงขึ้นไงแท้เนี่ย
จองนะ
มันก่อน
เธอเอาอันนี้พูดเลยเธอไปจองผู้ใหญ่ นี่ปาดโดนนะ ไหลโดนนะ
เนี่ยอลังมาก นะพ่อเดี๋ยวเขาทำให้
ได้เลย
เห็นไหมล่ะ
แกะเลยอันนี้เดี๋ยวจะเอา
ว้าย
ว้าวอุ้ยดูดิ
พี่น้อง บอกไงเลย แบบอร่อยนี่แบบหวานเดี๋ยวเพิ่งเอาออกจากกันนะ เอาไปโชว์ก่อน อันนี้
นี่ไงตั้งแต่ขาไม้
อุ้ยอย่าแบบไม่โอ้ยไม่เลย อุ้ยอันนี้แบบอลังการมากเลย ก็
ลุ้น
กลัวมันโดนเนื้อ
อันนี้กิโลละเท่าไหร่
180
สองลูกเท่าไหร่
2,300
ลูกนี้ก็ตกพันแล้วนะ แม่เข้าไปให้ผู้ใหญ่บ้าน
เออไม่รู้ว่ามาดูถึงอะไร อุ้ย
โอ้ย
เห็นไหมเรามัน
น่ากินมาก
ไม่ใช่ โอ้พี่น้อง ดูสิ คน อุ้ยปูใหญ่มากเลยอ่ะ มีความสุขพี่น้องมากมากกิน เคยแบบว่า เคยทะเลาะกันกับพ่อบีทเพราะว่าทุเรียนก็มีนะคะ บ่อยมากด้วย
มีไหม
พ่อไม่ติด
ไม่มีนะจ๊ะ
ไม่ติด
ไม่ต้องปาดอันนี้ออกนี้ปาดฝั่งนี้มันออกไง
มันต้องปะ
ไม่ปาดฝั่งนี้ออก ค่อยเอามีดแงะๆออกไง
มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ
เรื่องมันสุกดีไง ก็ปาดมันเออ
เออก็สร้างมันถอกินคือเก่า
เอามีดออกเอามีดแงะออกให้ดี
ว่ามันเละไงมันนุ่มแล้ว เพราะว่ามันนุ่มแล้วอ่ะมันนิ่มแล้ว
ๆกินไปดูดนิ้วไป
โอ้อันนี้มันเป็นอันนี้โอ้ยกว่า
ปาดดีฝั่งนี้ มันติดฝั่งมันนั่นแหละมันไม่ออก
อืม
ฝั่งมัน
ปูใหญ่มาก อ๋อ อุ้ยทำไมต้องกินก่อนด้วยอ่ะ ไม่เป็นไรแล้ว
ว้าว มันเละแล้วไงก็ต้องกิน ไม่สวย
มันพอดีกินแล้ว
อืม
อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟแท้นะคะ จากศรีสะเกษเลย อ๋อ อันนี้เปลือกหนามากเลย
อืม
อุ๊ยทำไม
นี่ปาดฝั่งนี้ออกเออ แล้วตรงเราออก มันจะติด เราอย่างนั้นก็ขาวหรอ
แล้วทำไมตรงนี้มันแข็งวะ งงมากแต่อันนี้ทำไมมันแข็ง
มันอ่อนไง เดี๋ยวไง
อ่ะพอแล้ว
มันยังติดอะไร
อืม อร่อย แต่มันทำไมมันแข็งวะ
พวกนี้เหรอ
อืม
ก็มันยังน่าจะยังไม่แก่มั้ง มันก็สุกแล้วเลยมันก็ติดอันเฉยๆตามธรรมชาติของมัน ไม่หนึ่งเม็ด
นี่นะคะผลงานอุ้ยภูใหญ่มากนี่นะคะ
หนึ่ง สองสาม
ภูใหญ่มากจริง
อันนี้ด้วยอันนี้
แล้วกลิ่นมันไม่แรงอ่ะกลิ่นมันไม่แรงนะคะวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจการปอกทุเรียนพี่น้องปอกทุเรียนภูเขาไฟนะคะ ใหญ่มากนะคะนี่นะครับถ้าใครอยากสั่งนะคะเดี๋ยวแม่ปอแปะลิงก์มาในคอมเมนต์นะคะยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้เข้าไปดูด้วยนะคะช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์แต่ตอนนี้ขอรับความฟินกับการกินทุเรียนกับพ่อบิ๊กก่อนนะคะบ๊ายบาย
7 เม็ด 7 เม็ด 1,200
พ่อบ๊ายบายก่อนสิ
บ๊ายบายครับ
จุ๊บแม่ด้วย